7 บทเรียนชีวิตที่ได้จากหนังสือ The Gift ชีวิตคือของขวัญ ที่จะเปลี่ยนชีวิตเป็นของขวัญสุดพิเศษสำหรับคุณตลอดกาล 1. ตรวจสอบความรู้สึกของตัวเองทุกวัน คนเราใช้เวลาทั้งวันเพื่อสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว แต่ใช้เวลานานแค่ไหนในการสังเกตตัวเองบ้าง ฝึกตรวจสอบความรู้สึกของตัวเองในทุกๆวัน ยอมรับทุกความรู้สึกและอนุญาตให้มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ทางด้านลบและด้านบวก ความรู้สึกก็คือความรู้สึก ไม่มีคำว่าถูกหรือผิด อารมณ์ที่เราไม่ยอมรับและปลดปล่อยออกมาจะยังคงถูกกักเก็บอยู่ภายใน จงรู้สึกเสียก่อน เพื่อที่จะเยียวยาตัวเองได้ 2. ตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ด้วยการก้าวต่อไปเพื่อค้นพบอิสรภาพ ทุกวิกฤตย่อมมีการเปลี่ยนผ่าน สิ่งต่างๆที่เข้ามาขัดจังหวะชีวิตของเรา ที่ทำให้เราหยุดสะงักบนเส้นทางที่สร้างความเจ็บปวดสาหัส ราวกับตกนรก สามารถกลายเป็นตัวกระตุ้นตัวตนใหม่ และหนทางใหม่ หนทางที่มอบมุมมอง และช่วยให้ตัดสินใจได้ว่า อะไรคือสิ่งที่ต้องการในชีวิต เมื่อเราเลือกที่จะตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ด้วยการก้าวต่อไปและค้นพบอิสรภาพของเรา เท่ากับเราได้ปลดปล่อยตัวเองจากคุกแห่งความทุกข์ ทริคเล็กๆจากหนังสือ ทำกระดานภาพ ตัดและแปะรูปภาพ หรือคำที่ดึงดูดความสนใจของเรา วางกระดาษนั้นไว้ในจุดที่สามารถมองมันทุกๆวัน เพื่อเป็นเหมือนลูกศรนำทางให้เราเดินตามไป 3. ใช้เวลาอย่างน้อย 5 นาทีในทุกๆวัน เพื่อดื่มด่ำกับความรู้สึกลื่นลม ในสภาวะที่ไม่แน่นอนอยู่ตลอดเวลา ทำให้เราระแวงที่จะมีความสุข บอกตัวเองว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะมีวิธีที่จะนำความสุข และความงดงามมาสู่ชีวิตของเราเสมอ ใช้เวลาอย่างน้อย 5 นาที ดื่มด่ำกับความรู้สึกลื่นลม เช่น สัมผัสแรกของแสงแดดอบอุ่น หรืออ้อมกอดจากคนที่เรารัก ใช้เวลาสังเกต และสัมผัสกับความลื่นลม 4. ความซื่อตรง เริ่มจากการเรียนรู้ที่จะบอกความจริงของตัวเอง การบอกความจริงของตัวเอง ทั้งในด้านความรู้สึก ความคิด และประสบการณ์ จะทำให้เราเห็นทางที่จะหยุดการต่อสู้ และการวิ่งหนีออกจากอดีต เรียกตัวตนที่แท้จริงกลับคืนมา พยายามสำรวจร่างกาย และวัดอุณหภูมิทางอารมณ์อย่างมีสติ ถามตัวเองว่า ฉันรู้สึกนุ่มนวลและอบอุ่น หรือเย็นชาและแข็งกระด้าง 5. การรักตัวเองเป็นรากฐานของความรู้สึกไม่ขาดตกบกพร่อง สุขภาพ และความสุข เคยรู้สึกไหมว่า การรับคำชมจากคนอื่นเป็นเรื่องยากเสมอ เพราะเราถูกสอนให้เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน และไม่หลงตัวเอง ส่งผลให้น้อยครั้งที่เราจะกล้าโอบกอดคำชมนั้น หรือแม้กระทั่งการหยิบยื่นคำชมให้ตัวเอง จนบางครั้งก็สงสัยว่า คุณค่าของเราอยู่ที่ตรงไหน เมื่อได้ยินคำเหล่านี้ ลองบอกกับตัวเองว่า ใช่ นี่คือฉัน ใช่ ฉันเก่งมาก เป็นจุดที่เริ่มต้นของการรักตัวเองที่ไม่ใช่การหลงตัวเอง สิ่งที่ค้นพบจะไม่ใช่ตัวเราคนใหม่ แต่เป็นตัวตนที่อยู่ตรงนั้นมาตลอด เราที่งดงาม ถูกสร้างขึ้นมาด้วยความรัก และเต็มไปด้วยคุณค่าไม่ต่างจากใครเลย 6. เลิกจดจ่อกับสิ่งที่สูญเสียไป แต่จดจ่อกับสิ่งที่หลงเหลืออยู่ ความโศกเศร้าเป็นเรื่องยาก แต่มันก็ทำให้เรารู้สึกดีได้เช่นกัน การปล่อยวางสิ่งที่เคยเกิดขึ้น หรือสิ่งที่เราสูญเสียไปในอดีต มันไม่ได้หมายความว่า จะลืมมันไป เราสามารถกลับไปนึกถึงอดีต โอบกอดมันไว้ แต่เราจะไม่ได้ติดอยู่ตรงนั้น ไม่ได้รู้สึกเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่เราสามารถมาถึงจุดที่เข้าใจในสิ่งที่เคยเกิดขึ้น และสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้น เลิกจดจ่อกับสิ่งที่ได้สูญเสียไป และหันกลับมาจดจ่อกับสิ่งที่เหลืออยู่ นี่คือการเลือกที่จะใช้ชีวิตทุกช่วงเวลา ให้เป็นดั่งของขวัญ และโอบรับสิ่งที่เป็นอยู่ 7. ปฏิบัติต่อผู้อื่นในแบบที่เขาสามารถจะเป็นได้ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ 100% ทุกคนมีทั้งด้านดีและด้านที่ไม่ดี เมื่อเรากำลังมีความขัดแย้งกับใครสักคน ลองจินตนาการตัวตนที่ดีที่สุดของคนคนนี้ ลองหลับตาและนึกภาพตัวของเขาลายล้อมด้วยแสงสว่าง ทาบมือเหนือหัวใจและพูดว่า ฉันมองเห็นด้านนั้นของเธอ จะทำให้ความรู้สึกของเรานั้นเบาบางลง และปฏิบัติต่อผู้อื่นในแบบที่เขาสามารถเป็นได้ ค้นหากุญแจที่อยู่ในกระเป๋าของเราไปกับหนังสือ The Gift ชีวิตคือของขวัญ ฟังจบแล้วเป็นยังไงกันบ้าง The Talk เราหวังว่า 7 บทเรียนชีวิตจากหนังสือ The Gift ชีวิตคือของขวัญ จะเปลี่ยนวิถีชีวิตและคุณภาพชีวิตของทุกคนตลอดไป